นะครับพร้อมที่จะ ร่วมปฏิบัติและร่วม ตัดสินใจและสั่งการตามสถานการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือพวกเราไม่ต้องกังวลใจ นะครับผมขอสร้างความมั่นใจพวกเราก่อนนะครับ แต่ไงก็ตามเราจะปฏิบัติตามกรอบของกฎหมาย นะครับจะควบคุมสถานการณ์ให้ดีที่สุด นะครับสถานการณ์การข่าว แม้จะมีความเคลื่อนไหวที่จะนัดหมายมาเคลื่อนไหว ในช่วงเวลาเช้าวันนี้อยู่บ้าง แต่เนื่องจากเย็นนี้มีการชุมนุมใหญ่ที่สกายวอล์กนั้นคงต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีมวลชนมาที่นี่ในช่วงเช้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับ ในส่วน
เช้าเดินสำรวจมาแล้ว
ไปไม่มีโควิด หรือเปล่า
ไม่เป็นเรื่องก็จะเป็นเรื่องแล้วเนี่ย
รถมันนี่เลย
แต่เมื่อกี้น้องก็ยืน
ยืนให้กำลังใจ ยืนหน้าปากซอยตรงหน้าแบบด้านหน้าเนี่ยมันยึดออกไปเนี่ยแล้วก็ถามว่าป้ายมันติดตรงไหน
ไม่เขียนว่าอะไร
ป้ายเขียนว่าให้กำลังให้ใจกำลังใจส่ง
เชิญครับเชิญครับ จุดคัดกรองด้วยนะครับลงทะเบียนด้วยนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยครับ
เพื่อนกูของไอ้บุ๊ง
เดี๋ยว ป้ายเป็นกำลังใจมันก่อความไม่สงบตรงไหน แล้วป้ายที่ยึดไป มันถ้าสมมติว่ามีอำนาจที่จริงมันไม่สงบตรงไหนการให้กำลังใจ
เข้ามาแล้วก็ไม่ยอมให้บอกจะรอให้นายอ่ะ
เอาหน้าเอาตังเกอร์มาเขียนเลย
ป้ายเขียนว่าสภามังกร เป็นกำลังใจให้สอง
ป้ายเขียนว่าเป็นกำลังใจมันไม่สงบเหรอครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ถามเหมือนกันเมื่อกี้ว่าป้ายมันไม่ เป็นอะไร
เฮ้ยไปยืนตรงนี้ ห้ามไปเข้า
ทุกคนก็ทยอยเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกนะครับถ้าจะฝากอะไรถึงรัฐบาลก็อยากจะบอกรัฐบาลว่าตอนนี้มีประชาชนเยอะแยะเลยฮะที่ออกมาเรียกร้องในสิ่งเดียวกันนะครับและอยากให้รัฐบาลหันมาฟังในสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องบ้างไม่ใช่เอาหูไปนาตาไปไร่ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่จริงๆครับแล้วก็ คนค่อนประเทศค่อนข้างจะลำบากนะฮะตอนนี้อยากรัฐบาลฟังเสียงประชาชนบ้างแล้วก็ฟังเสียงข้อเรียกร้องของผู้เรียกร้องบ้างนะครับ นะฮะ ข้อกล่าวหาอีกหลายๆข้อกล่าวหานะครับก็เป็นเหตุจากการชุมนุม ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ ที่เป็นหัวข้องานซ้อมต้านรัฐประหารนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ ทุกคนก็มารับทราบข้อกล่าวหากันก็จบก็ไม่ได้มีอะไรครับ
อันนี้ทำให้เรารู้สึกท้อไหมคะเพราะเราก็โดนคดีเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ได้รู้สึกท้ออะไรทั้งสิ้นครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติครับคือถ้าคุณออกรบมันก็เป็นเรื่องปกติที่คุณต้องมีแผลอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับก็ถือว่าเป็นสตอรี่หนึ่งในการต่อสู้ของทุกๆคนนะครับ
หลังจากนี้เราก็จะเดินหน้าต่อในเรื่องของการ
ก็ในส่วนตัวของผมก็ ผมยังคงเหมือนเดิมครับแล้วก็ผมยังคงสู้ต่อครับก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าจะต้องถอยอะไรยังไง
ได้คุยกันบ้างไหมครับว่าจะมีการยกระดับการ ชุมนุมยกระดับการรวมตัวอะไรครับ
ผมไม่เคยคุยครับเพราะว่า หน้าที่ในส่วนนี้ไม่ใช่หน้าที่ของผมครับผมเป็นแค่หนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมแค่นั้นเองนะฮะไม่ได้เป็นคนจัดหรือเป็นคนกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์อะไรใดๆทั้งสิ้นครับ อันนั้นต้องไปถามกับน้องลุงเอา
ตอนนี้เพื่อนๆเราเองก็